ก่อนอื่นนะคะ ต้องเข้าใจธรรมะแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการปฏิบัติ เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีความเข้าใจธรรมะจะปฏิบัติอะไร ก็ต้องผิดใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้ที่สำคัญที่สุดที่คนข้ามไปก็คือการเข้าใจ ธรรมะ และธรรมะนี่ก็คิดเองไม่ได้นะคะ แต่ต้องฟัง แล้วก็ไตร่ตรองว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยค่ะ เป็นความจริงไหม เมื่อมีความจริงนะคะ ขณะนั้นก็รู้ว่าธรรมะมีหลากหลาย ธรรมะที่ไม่ดีก็มีความชั่วต่างๆ โลภะโทสะโมหะ ทุจริตเบียดเบียนกัน ริษยามานะมากมายนะคะ และธรรมะที่เป็นฝ่ายดีก็มี และถ้าไม่มีปัญญาสามารถที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้ไหม เพราะว่าหลายคนนะคะ เข้าใจว่าสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละดี แต่ว่าปัญญาต้องรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง และธรรมะก็ตรงนะคะ เปลี่ยนไม่ได้ ขณะที่ยังไม่ได้เข้าใจธรรมะจริงๆ ไม่ต้องคิดเรื่องการปฏิบัติธรรมะ แต่ว่าเมื่อฟังแล้วเกิดความเห็นที่ถูกต้องว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ขณะนั้นนะคะก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้แม้กายวาจาและใจก็เป็นไปในทางที่ควรนะคะ แต่ความดีก็มีหลายระดับ เพียงแค่เกิดมาเป็นคนเป็นผลของกรรมดี แล้วทำความดีหรือเปล่า หรือว่าเพียงเกิดมาเพราะกรรมดีที่ทำให้เป็นคนนะคะ แต่ว่าทำความดีหรือยัง และหรือว่าคนที่เกิดมาเป็นคนนะคะ ก็สะสมอุปนิสัยที่จะเป็นคนดี ทำความดี แต่เข้าใจธรรมะหรือยัง เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมากค่ะ ที่การศึกษาพระธรรมด้วยความเคารพนะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่ผิด และก็ไม่เผลอ เพราะเหตุว่าพระธรรมมีหลายระดับขั้น ปริยัติ ปฏิปัตติ และปฏิเวทะ ปริยัติหมายความถึงการศึกษาพระธรรมนะคะ ด้วยความละเอียดที่จะรู้ว่าเข้าใจในขณะที่กำลังฟัง คือกำลังศึกษาพระธรรมจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเพียงแต่ฟังเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ได้ยิน ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็กำลังพูดถึงสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ แต่ว่าความเข้าใจในสิ่งที่มีจริงในขณะนี้เนี่ย มาก แค่ไหน หรือว่าเดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ลืมนะคะ เพราะเหตุว่าสะสมความไม่รู้มานานมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นไปตามธรรมะที่ได้สะสม ด้วยเหตุนี้นะคะ แม้แต่การที่จะเป็นผู้ที่รอบรู้ในปริยัติ คือคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือต้องเข้าใจแต่ละคำจริงๆนะคะ เมื่อเข้าใจคำแต่ละคำก็สามารถที่จะเข้าใจนัยยะที่ทรงแสดง โดยโวหารเทศนาโดยประการต่างๆที่รู้ตามอัธยาศัยของสัตว์โลกว่าเมื่อกล่าวคำนี้สัตว์นั้นสัตว์โลกผู้นั้นสามารถที่จะพิจารณาเข้าใจได้แค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนก็มีอัธยาศัยต่างๆกัน ด้วยเหตุนี้ขาดปริยัติไม่ได้นะคะและเพียงฟังวันนี้เนี่ยจะปฏิบัติเป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ายังไม่ใช่ผู้ที่รอบรู้ในธรรมะที่ได้ฟังเช่นขณะนี้เห็นมีรอบรู้ในเห็นหรือยังฟังแล้วเข้าใจหรือยังว่าเห็นเป็นธรรมะหรือฟังแล้วรู้ชื่อเรียกชื่อนะคะว่าขณะนี้เห็นเป็นธรรมะแต่ยังไม่ได้เข้าถึงอัตถะคือลักษณะจริงๆของเห็น ว่าเห็นขณะนี้ค่ะมีแน่นอนแต่ไม่มีรูปร่างใดๆที่จะพาให้เห็นเป็นสีดำสีเขียวสีแดงหรือว่าเป็นกลิ่นเป็นรสต่างๆนะคะเพราะว่าเป็นเพียงธาตุซึ่งไม่มีรูปใดๆเจือปนทั้งสิ้น นะคะไม่มีสีเสียงกลิ่นรสใดๆในจิตหรือว่าในธาตุรู้แต่ขณะนี้กำลังมีธาตุที่กำลังเห็น เพราะฉะนั้นเห็นขณะนี้ไม่ใช่สิ่งที่กำลังปรากฏทางตา แต่ว่าถ้าไม่มีธาตุที่เกิดขึ้นเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาขณะนี้ก็ปรากฏไม่ได้นี่คือธรรมะนะคะรอบรู้หรือยังถ้ายังไม่รอบรู้ปฏิปติคือการถึงเฉพาะลักษณะของธรรมะที่กำลังปรากฏด้วยปัญญาความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงตรงตามที่ได้ฟังก็เกิดขึ้นไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นการที่จะปฏิบัติถูกต้องก็เพราะว่าต้องมีปัญญานั่นเองจากขั้นการฟังเห็นถูกในสิ่งที่มีจริงเพราะว่าเห็นเป็นเห็นเห็นไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตาบางท่านอาจจะอยากจะรู้นามธรรมหรือรูปธรรมแต่ท่านอาจารย์อธิบายถึงเห็นเห็นก็มีจริงงั้นเห็นก็เป็นธาตุรู้สภาพรู้แต่สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ย เป็นรูปซึ่งก็ไม่ใช่สภาพที่รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดจึงเป็นธรรมะค่ะ
ค่ะถ้าจำได้นะคะ จิตเห็น กำลังเห็นประกอบด้วยเจตสิกกี่ประเภทจำได้ใช่ไหมคะ บอกได้เลยครบทั้งเจ็ดเจตสิกแต่กำลังเข้าใจเห็นขณะนี้หรือเปล่า ว่าเป็นธรรมะซึ่งกำลังทำกิจเห็น เกิดขึ้นทำหน้าที่เห็นค่ะ แล้วก็พ้นหน้าที่เห็นก็เป็นหน้าที่ของจิตขณะต่อไปซึ่งเกิดขึ้นทำกิจของจิตนั้นๆนี่คือการศึกษาจนกระทั่งรอบรู้นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องปฏิปัติ เพราะเหตุว่าต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องรอบรู้จริงๆแล้วก็มีสัญญาความจำที่มั่นคงด้วยว่าขณะนี้เป็นธรรมะที่กำลังเกิดแล้วก็ทำกิจหน้าที่ของธรรมะนั้นๆ
ค่ะแล้วก็เห็นก็ไม่ใช่เราด้วย เรายึดถือเห็นว่าเป็นเรานี่คือความไม่รู้นั่นเองเพราะว่าเห็นเป็นเห็นแต่ขณะที่คิดว่าเป็นเรานั้นไม่ใช่เห็นแล้วนะคะเป็นจิตที่คิด แล้วก็คิดว่าเห็นนั้นเป็นเรา ท่านแสดงเอาไว้คำว่าขันธ์ห้าซึ่งอุปาทานขันธ์นี่แหละค่ะ เห็นที่เป็นขันธ์หนึ่งที่ยึดถือว่าเป็นเราเพราะความไม่รู้ กลับมาคำถามนี้คุณคำปั่นจะเพิ่มเติมเชิญค่ะ
ครับขอกลับมาที่วาจาสุภาษิตสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเหตุว่าคำว่าสุภาษิตนั้นก็เป็นคำภาษาบาลีนะครับ เวลาที่ท่านกล่าวถึงสุภาษิตก็จะมีคำที่ต่อจากสุภาษิตด้วยนะครับ เป็นสุภาษิตาจะ ยาวาจานะครับหมายถึงคำกล่าวที่กล่าวออกแล้วด้วยดีนะครับ เพราะเหตุว่าสุภาษิตคือกล่าวแล้วด้วยดี เพราะฉะนั้นนะครับในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้มีการอยู่ร่วมกันหลายคน ต้องมีการพูดคุยมีการติดต่อสื่อสารกันเป็นประจำนะครับ ทีนี้ก็ต้องพิจารณานะครับว่า คำพูดที่ดีนั้น ก็จะต้องเป็นคำพูดที่ เว้นหรือว่าปราศจากคำที่เป็นทุจริตนะครับต้องไม่ใช่คำเท็จไม่ใช่คำหยาบไม่ใช่คำส่อเสียดแล้วก็ไม่ใช่คำเพ้อเจ้อนั่นแหละครับจึงจะเป็นวาจาที่ดีงามเป็นวาจาที่กล่าวแล้วด้วยดีนะครับพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนะครับเตือนทุกระดับขั้น แม้แต่ในเรื่องของการพูดก็เตือนด้วยเช่นเดียวกัน คำพูดใดก็ตามที่พูดไปแล้ว เป็นไปเพื่อความเพิ่มขึ้นซึ่งอกุศลธรรมคำนั้นไม่ควรพูด แต่คำใดก็ตามที่พูดไปแล้วเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรมทั้งคนพูดและคนฟังคำนั้นจึงจะควรพูด ถ้าศึกษาในพระธรรมนะครับก็จะทราบว่า บุคคลผู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีในการพูดนั้นคือใคร ทุกท่านก็คงจะทราบนะครับคือพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้คำพูด จึงมีคำถามที่ถามกันนะครับว่า ในบรรดาบุคคลผู้แถลงคารมก็คือในบรรดาบุคคลผู้พูด ใครเป็นบุคคลผู้ประเสริฐที่สุดอันนี้เป็นคำถามของเทวดานะครับซึ่งปรากฏในวุฒิสูตรสคาทวรรคพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสนะครับว่า ในบรรดาบุคคลผู้แถลงคารมหรือว่าในบรรดาบุคคลผู้พูดพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลผู้ประเสริฐที่สุด ประเสริฐอย่างไรนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นผู้ที่มีความงดงาม ที่หาที่ติไม่ได้เลยนะครับ งดงามทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ในการตรัสหรือว่าในการกล่าววาจาของพระองค์แต่ละครั้งนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความรู้ความเข้าใจพระธรรมของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าในการที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมในแต่ละครั้ง พระองค์ก็ตรัสด้วยพระวาจา ตรัสเป็นคำพูด แสดงธรรมะแต่ละครั้งนั้น ผู้ที่มีโอกาสได้ยินได้ฟัง มีความรู้ความเข้าใจธรรมะเพิ่มมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะดับกิเลสได้ตามลำดับขั้นของปัญญา นี่แหละครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นบุคคลผู้ประเสริฐที่สุดในเรื่องของการ ในเรื่องของการพูด เป็นผู้ที่มีความงดงามอย่างแท้จริงเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของกาย วาจา และก็ใจ ความดีทั้งหมดนะครับ ปรากฏอยู่ในคำสอน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ถ้าผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา น้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะเป็นผู้ที่มีความงดงามขึ้น มีความเจริญยิ่งขึ้นในกุศลธรรม และปัญญาก็เจริญขึ้นด้วย ถ้าไม่ขาดการฟังพระธรรม ไม่ขาดการศึกษาพระธรรมในชีวิตประจำวันครับ
ในบรรดาบุคคลผู้แถลงคารม ใครเป็นผู้ประเสริฐสุด คำตอบคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะทุกถ้อยคำของพระองค์เป็นไปเพื่อปัญญาและความดับกิเลสของสัตว์นับประมาณไม่ได้เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ วาจาจะเป็นวาจาสุภาษิตก็ต่อเมื่อเป็นคำจริง ถูกกาลเทศะประกอบด้วยประโยชน์ แล้วก็พูดด้วยกุศลจิตนั่นเองนะครับ จึงจะเป็นมงคลทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง และนี่ก็คือเนื้อหาสำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับ สำหรับท่านใดมีความสนใจจะศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอเชิญได้ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ รายการของเราก็ขออนุโมทนาท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ เพราะว่าปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมะนี่ครับ ถือว่าเป็นมงคลสำหรับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมธนากร นรวชิรโยธินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।